กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด subscribe เพื่อรับการแจ้งเตือนไม่พลาดตอนต่อไป หรือกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้พริมรินอ่านให้ฟัง ต้องการซื้ออีบุ๊กหรือฟังนิยายเต็มไม่ตัด NC สามารถกดโหลดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้วิดีโอ
เรื่อง เพลิงเหนือหัวใจพ่อเลี้ยง ตอนที่5คำท้าของปีศาจ คุณจอดแค่หน้าบ้านก็พอ เสียงหวานรีบเอ่ยเมื่อเห็นรั้วบ้านแต่ไกล แสงทัศน์เหลือบมองกระจกหลังเห็นเจ้านายหนุ่มส่งสัญญาณ จึงนำรถหันหน้าเตรียมตั้งลำเข้ารั้ว ร่างระหงควานมือหาที่เปิดแต่ติดล็อกอัตโนมัติ จึงส่งสายตาขุ่นเขียว หางตาเห็นบอดี้การ์ดลงไปกดกริ่งหน้าบ้าน เพียงไม่นาน ประตูเหล็กทึบจึงถูกเลื่อนออก แสงทัศน์ขับเลี้ยวเข้าไปจอดอย่างลานบ้าน แล้วลงจากรถยืนรอด้านนอกอย่างรู้ใจ พ่อเลี้ยง ปลดล็อกประตูนะ ไม่งั้น ฉันจะตะโกนร้องให้คนช่วย ที่บ้านฉันก็มีคนเหมือนกัน คนร่างโตยิ้มกว้าง เอื้อมมือคว้าเอวคนร่างเล็กดึงเข้าใกล้ จนหน้าหวานตาตื่นดิ้นคลุกคลัก นี่หยุดนะ ชุดฉันขาดแล้ว ปล่อย ผมรู้ว่าคุ้มเจ้าจอมอินไม่มีคน มีแค่คนแก่สองคนกับหลานสาวคนนั้น มือเล็กยันอกแกร่งยามร่างถูกอุ้มขึ้นวางบนตัก ร่างเล็กน้ำหนักเบา เพียงยกด้วยลำแขนข้างเดียวพลันตัวลอย ฉวยโอกาสอีกเล็กน้อยด้วยการทาบมือลงบั้นเอวเปลือยใต้ผ้า รัดอกสีแดง รัดแผ่นหลังเธอจนแน่น ดวงหน้างามฉุนเฉียวส่งสายตาดุดันสู้ในตาสีนิลที่พราวระยับ อย่าทำอะไรรุ่มร่ามที่บ้านของฉันนะพ่อเลี้ยง ถ้างั้น ที่อื่นได้ใช่ไหม ฉันไม่ได้หมายความแบบนั้น อย่ามาทำเล่นลิ้นนะพ่อเลี้ยง พี่อยากจูบดวง เสียงทุ้ม เอ่ยทะลุกลางปล้องจนแม่เลี้ยงตาเบิกกว้าง ตกตะลึง สายตาของคนร่างโตหลุบลงจดจ้องริมฝีปากสีระเรื่อ เธอได้ยินเสียงกลืนน้ำลายชัดเจน อย่า ทำอะไรบ้าๆนะ ปล่อยได้แล้ว ดวงไม่อยากรู้หรอ ว่ามันยังดีอยู่หรือเปล่า จูบของเรา ยังทำให้เราเหมือนเดิมหรือเปล่า น้ำเสียงสั่นพร่าปนกระเซา ดังเสียงหลอกล่อของซาตาน แม่เลี้ยงส่ายหน้า มือเล็กกำเสื้อพ่อเลี้ยงตรงอกแกร่งแน่นขึ้น ไม่อยากรู้ ขี้ขลาด คำท้าจากปีศาจหน้าลอ เสียงทุ้มเนิบนาบ รอยยิ้มมุมปาก ส่งให้เหนือหัวยิ่งดูเจ้าเล่ห์ อะไรนะ นี่พ่อเลี้ยงคิดว่าจูบห่วยๆ ริมถนนหน้าบ้าน2-3 ครั้ง จะทำให้ฉันไม่ลืมไปตลอดทั้งชีวิตงั้นเหรอ พิสูจน์สิ เหนือหัวท้าทาย นั่งนิ่งรวบร่างอรชรไว้แนบอก การเจรจาต่อรองอยู่ในสายเลือด เขารู้ว่า จะหย่อนหรือดึงให้ตึงตอนไหน แล้วเขาจะได้ผลลัพธ์อย่างที่เขาต้องการ ดวงหน้าหวานซึ้งก้มศีรษะลง หลุบตามองเพียงปากหนาตรงหน้า แม้อยู่ใกล้แต่ไม่ยอมขยับ คนร่างสูงรอให้เธอเป็นฝ่ายตัดสินใจ พวงแก้มเธอสัมผัสลมหายใจอุ่นจนร้อนจัด ตัวเขามีกลิ่นไวน์แดงรสเข้มข้น กลิ่นโคโลนราคาแพง ปะปนคละเคล้ากลิ่นบุหรี่ ไม่น่าเชื่อว่าริมฝีปากของเหนือหัว กำลังเย้ายวนใจเธอด้วยสีแดงระเรื่อจากน้ำองุ่นรสแดง จังหวะเต้นหัวใจตรงอกแกร่งใต้ฝ่ามือ เธอโหมกระหน่ำขึ้น จนเธอรู้สึกได้ เขาตื่นเต้นไม่แพ้เธอเช่นกัน ใจดวงเล็กยอมรับถึงความต้องการส่วนลึกภายใน ต้องการสัมผัสนุ่มของริมฝีปากหนา ยามบดเบียดครึงเค้น ต้องการรู้ว่าสิ่งนี้ยังก่อให้เกิดประกายไฟมอดไหม้ดั่งเดิมหรือเปล่า ระยะเวลายาวนานที่ห่างกันทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไป ลมหายใจของเหนือหัวกระชั้นแรง เมื่อสาวในอ้อมแขนนิ่งอย่างยอมจำนน สัญญาณทางกายของสาวร่างเล็ก ทำให้เขารู้ว่าเธอยินยอมร่วมทดสอบจุมพิต อ้อมแขนกำยำ กระหวัดรัดร่างอ่อนแอนกระชับขึ้น หน้าคมเข้มโน้มลง ในตาคมกล้า หลุบมองปากกระจับเชิดรั้น อย่างเชิงสัมผัสเพียงบางเบา ก่อนแนบสนิท ขยับไหวบดเบียด ร่างอ่อนนุ่ม บนตักเริ่มผ่อนคลาย วางฝ่ามือเล็กบนอกแกร่ง ขยับปลายนิ้วสัมผัสเสื้อผ้าฝ้ายพื้นเมือง ไม่ มันไม่เหมือนเดิม เสียงอ่อนนุ่มดังขึ้นข้างหู เมื่อเขาผละออก เหนือหัวเลื่อนริมฝีปาก พรมจูบลาดไหล ขยับไหลขึ้นซอกหูกระซิบถามเสียงพร่า ลองอีกครั้งไหม ดวงฤทัยขยับร่างเล็กออก สบตาคมกล้าแน่วแน่ เหนือหัวค่อยเลื่อนต่ำลงอีกครั้ง กระทั่งริมฝีปากหนานุ่มอุ่นร้อนทาบทับพอดี เปิดปากออกสิดวง รับพี่เข้าไป เสียงครางต่ำพร่าในลำคอ ขณะขยับปากแย้มความอ่อนนุ่มทรงกระจับรั้นออก บทเบียดแน่นครอบครอง ส่งลิ้นร้อน กระวัดตวัดไหวภายใน กระแสไฟทานพิศวาสที่แรกเริ่มคลายมอดดับลง พลันเจิดจ้าเริงร้อน ลำกายอรชร ชุดไทยล้านนาถูกรั้งจนแอนหยัด เหนือหัวบทจุมพิษหนักหน่วงดุดันหิวกระหาย เลื่อนมือใหญ่กุมท้ายทอยเล็ก ตรึงแน่น ให้เธอรับแรงกระแทกอารมณ์ปรารถนา ร่างแกร่งร้อน ตามติดบทเบียดลูบไล้ทั่วกายสาวนุ่มนวล ลมหายใจออกกระชั้นขณะเลื่อนฝ่ามือล้วงเข้าใต้ผ้ารัดอก แต่คนในอ้อมกอดยังพอมีสติคว้าจับไว้เสียก่อน ส่งเสียงประท้วงอยู่ในปาก คนร่างโตจึงทำเพียงทาบมือลงบนผ้าเหนือเนินทรวง คลึงแผ่วเบา พลางเร่งสำรวจโพรงปากหวานล้ำ เมื่อทุกอย่างดำเนินใกล้หลุดการควบคุม หน้าคมเข้ม จึงผละออกเลื่อนซบหน้าตรงไหลนุ่ม พรมจูบหอบหายใจสะท้าน กายชายใต้ล่างเล่นงานเขาอย่างจัง มันดียิ่งกว่าที่จำได้ ดวงฤทัยซบดวงหน้าหวานงดงามบนบ่าแกร่ง พวงแก้มแดงซ่านจากรถรัก ลำแขนเล็กเรียว โอบเขาไว้จิกแน่น สะกดกั้นอารมณ์หวามไว้ ที่ซัดเป็นระลอกอย่างไม่น่าเชื่อ เอ่ยขึ้นด้วยเสียงกระซิบแผ่วเบา ถึงจูบมันจะดี แต่เราต้องหยุดลงแค่นี้ ทำไม เราต้องหยุด พี่ต้องการดวงมานานแล้ว ดวงเองก็เช่นกัน เราห้ามความรู้สึกที่มีต่อกันไม่ได้ แค่ยืนใกล้กัน พี่ก็หักห้ามใจไม่ได้แล้ว หยุดจูบได้แล้วพ่อเลี้ยง มือเล็กรีบยันตัวออก เมื่อปากกุนร้อนของคนร่างโตกำลังไถลงเกือบถึงเนินทรวง อีกมือดึงผมท้ายทอยเขาไว้ ก่อนจะชะงัก เมื่อเห็นปากหนาเต็มไปด้วยสีแดง จึงเผยยกมือแตะปากตัวเอง ไม่เป็นไรหรอกคนดี จูบกันก็มีเลอะบ้างเป็นธรรมดา เดี๋ยวดวงต้องล้างหน้าอยู่ดี บ้าเหรอพ่อเลี้ยง ฉันไม่ได้ห่วงว่ามันจะเลอะหน้า แต่ฉันอาย อายอะไรกัน อีกหน่อยถ้ายิ่งกว่านี้จะทำยังไง ฉับพลัน สติเพิ่งกลับมา เอี้ยวตัวมองนอกรถ แล้วค่อยผ่อนลมหายใจ เมื่อสังเกตว่ารถติดฟิล์ม รีบพาร่างเล็กของตัวเองลงจากตักกว้าง ขยับเสื้อผ้าสำรวจความเรียบร้อย ก๊อกก๊อก เหนือหัว ยกมือเคาะกระจกให้สัญญาณแสงทัศน์ปลดล็อก นั่งมองคนร่างเล็กเคลื่อนกายหนีจึงคว้าข้อมือเธอไว้ เดี๋ยวก่อน พรุ่งนี้ พี่จะแวะมาช่วงเช้า มีธุระจะคุยด้วย ปัง ดวงฤทัยสลัดข้อมือ ลนลานลงจากรถ กระแทกประตูรถปิดใส่หน้า เร่งฝีเท้าขึ้นเรือนราววิ่งหนีเสือร้าย ผุบร่างเข้าห้องนอน แล้วนั่งลงเพื่อสงบสติอารมณ์ แว่วเสียงประตูรั้วเลื่อนปิด และเสียงเครื่องยนต์ที่แล่นห่างออกไป ใจดวงเล็กยังเต้นโครมคราม ยกมือขึ้นทาบพวงแก้มกุมไว้ ด้วยมือสองข้างบรรเทาอาการผิวหน้าเห่อร้อน ดวงตาหวานซึ้ง มองกระจกโบราณแล้วนึกขึ้นได้ พาร่างเล็ก ขยับลงนั่งพื้น เปิดลิ้นชักหยิบซองพลาสติกที่เธอเก็บต่างหู รูปดาวไว้อย่างดี เทลงอุ้งมือ เพชรปลอมยังส่องประกาย เธอยกขึ้นทาบกับหูตัวเอง มองกระจกก่อนผละออก มือแตะปากเลอะเป็นคราบ เปื้อนเป็นรอยแดง ลามลงทั่วคอหัวไหล่ พ่อเลี้ยงเหนือหัว อย่าหวังเลยว่าจะเจอฉันอีก ความเงียบภายในรถหรูขณะขับผ่านถนนประดับประดาตกแต่งด้วยโคมหลากสี เหนือหัวนั่งนิ่ง ในตาสีนิลเพ่งสมาธิ ออกภายนอกพยายามควบคุมอารมณ์ของตัวเองที่ปะทุขึ้น สัมผัสจากกายสาวเพียงชั่วครู่ จูบเร่าร้อน เร่งด่วนยังทำเขาสะเทือนไปทั้งร่าง หากถึงวันจริง ยามเขาร่วมรัก เขาคงดังได้ขึ้นสวรรค์ ดวงตาคม หลับลงสูดลมหายใจเข้ายาว จากกายแกร่งลุกชัน พ่อเลี้ยงจะให้ตามเด็กมาไหม เสียงแสงทัศน์เอ่ยถาม บริการรู้ใจ ยามมองกระจกหลังเห็นเจ้านายหนุ่มหลับตาแน่น ท่าทางไม่ค่อยดีเอาเสียเลย เขารู้ว่าอาการแบบนี้มันต้องได้ระบายออก ยิ่งคนอย่างพ่อเลี้ยงแทบไม่เคยต้องอดกลั้น ไม่ต้อง แล้วพ่อเลี้ยงจะอยู่ใน สภาพอย่างนั้นเหรอ หรือว่า จะทำด้วยมือตัวเอง เหนือหัวลืมตาขึ้นฉับพลัน ใช้ฝ่าเท้ากระแทกไปยังเบาะคนขับด้านหน้า จนแสงทัศน์หัวเราะลั่น เจ้านายหนุ่มไม่ถือสาบอดี้การ์ด เพราะตัวแสงทัศน์เปรียบไปแล้วเป็นทั้งเพื่อนทั้งพี่น้อง ไอ้เหนือ ฉันขอพูดอะไรหน่อย ตอนแรก ฉันไม่เคยเจอแม่เลี้ยงดวงฤทัยมาก่อน เลยคิดว่าคงง่ายหน่อย เพราะแกมันหล่ออยู่แล้วแถมรวย เหนือหัวขยับตัวอีกครั้งเพื่อลดอาการอึดอัด หูยังตั้งใจฟังคนข้างหน้า แต่พอเจอตัวจริง บอกตรงๆว่า ได้คงหืดขึ้นคอหน่อย แม่เลี้ยงดูไว้ตัวและสูงส่งเกินไป ไม่หรอกแสงทัศน์ ฉันรู้ว่าเธอเป็นยังไง ที่เห็นก็แค่เปลือกเท่านั้น แล้วนี่จะกลับไปนอนโรงแรมหรือนอนบ้าน บ้านที่แสงทัศน์เอ่ยถึง คือบ้านหลังใหญ่ห่างออกจากตัวเมือง ราว10 กว่ากิโลเมตร เรือนไทยโบราณ ไกลหูไกลตาคนเมืองนี้ โรงแรม พรุ่งนี้ยังต้องมาหาแม่เลี้ยง จะได้ไม่ต้องออกแต่เช้า แกจะไปหาทำไม ในเมื่อแม่เลี้ยงต้องเป็นคนมาหาแกเองอยู่แล้ว หมายความว่ายังไง อริสราส่งข้อความมา แม่เลี้ยงนัดคุยเรื่องฟาร์มหม่อนไหมสินธุ เข้ามาอยู่ในเส้นทางท่องเที่ยว โปรเจกต์ที่เราทำอยู่ เหนือหัวผ่อนร่างลงพิงพนักเบาะรถตามเดิม ยิ้มในหน้า หนูกำลังจะมาให้เขาจับถึงที่ สั่งอริสรา ให้ส่งเวลานัดหมายของดวงฤทัย มาให้ฉันด้วย อีกเรื่อง พรุ่งนี้เช้าสั่งดอกไม้ช่อใหญ่ ไปที่คุ้มเจ้าจอมอิน ขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อน ฮ่าฮ่า เออ ขอดอกคาร์เนชั่นสีชมพู เหนือหัวยิ้มกริม หยิบกระดาษอเนกประสงค์ในรถ ขึ้นเช็ดปาก คราบลิปสติกสีแดงกำมะหยี่ กลิ่นหอมละมุน ปนกลิ่นเหงื่อของกายสาว ยังกรุ่นอยู่ในจมูก ภาวนาในใจว่า ขอให้ตัวเองผ่านพ้นอาการนี้ได้ตลอดรอดฝั่ง
ต้องการซื้ออีบุ๊กหรือฟังนิยายเต็มไม่ตัด NC สามารถกดโหลดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้วิดีโอ แล้วพบกันในตอนต่อไปกับช่องหนังสือเสียงนิยายโรแมนต์ พริมรินอ่านให้ฟัง